สวัสดีค่ะ วันนี้ท่อแก๊สเชียงใหม่มาพร้อมกับเตายี่ห้อ ลัคกี้เฟลม นะคะ รุ่น AI-102 นะคะ ซึ่งเป็นหน้ากระจกนิรภัยนั่นเองนะคะ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ของ ลัคกี้เฟลม เลยก็ได้ว่าได้นะคะ เพราะว่าออกมาประมาณสักปีกว่าๆนะคะ ออกมา 5 สีค่ะ จะมีสีบานเย็น สีเหลือง สีฟ้า สีส้ม แล้วก็สีม่วงนะคะ ส่วนของการรับประกันนะคะ ก็ รับประกัน spark 5 ปีค่ะ ส่วนของการรับประกันของหน้ากระจกนะคะ ก็คือตลอดอายุการใช้งานนะคะ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขการรับประกันด้วยนะคะ แล้วก็เตาตัวนี้มีมอกนะคะ แล้วก็ผลิตจากประเทศไทยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนประกอบต่างๆของเตาตัวนี้นิดหนึ่งนะคะ จะพูดกันสั้นๆเร็วๆไปเลยนะ ส่วนของขาเตาค่ะ ขาเตาเป็นเหล็กหล่อนะคะ น่าใช้ค่ะ งานเขาเรียบร้อยมากเลยนะ แล้วก็หัวเตาเนี่ยเป็น ทองเหลืองนะ ทองเหลืองเคลือบดำนะคะ อันนี้ก็นี่เห็นชัดเลยทองเหลืองเคลือบดำนะคะ เดี๋ยวเรา เนี่ยทุกชิ้นส่วนนะคะ ที่แกะถอดออกมาได้นี่สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ลัคกี้เฟลมเขามีแยกขายไว้หมดทุกตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูเปลวไฟกันหน่อย เปลวไฟเป็นยังไงบ้าง spark ติดง่าย แล้วก็ที่สำคัญคือเปลว ร้อนมากอ่ะ ขนาดอยู่ตรงนี้นะ เปลวร้อนมาถึงนี่เลย สีสันสวยงามน่าใช้มากนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ท่อแก๊สเชียงใหม่ 0819619000 ขออนุญาตปิดไฟก่อนดีกว่า ร้อนมาก โอเค นี่นะคะ นี่ไฟอุ่นค่ะ ไฟอุ่นนะ เร่ง ว้าว น่าใช้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ